สวัสดีค่ะ KNcrazy เองนะคะ ก็มาอยู่เกมนี้กันอีกแล้วนะคะ ก็เกมนี้ขวัญเคย live stream ไปครั้งหนึ่งนะคะ กับพี่การนั่นเอง แต่ว่าครั้งนี้นะคะ เราก็จะมา cast กันดีกว่านะ โอเค ครั้งที่แล้วเราก็เล่นไปได้ไกลเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวมาดูครั้งนี้ดีกว่านะคะ ว่าจะได้ไกลขนาดไหนเนาะ ก็เป็นเกมที่น่ากลัวเกมหนึ่งนะคะ ก็เดินในป่ามืดๆ โอ้กด F นะคะ เพื่อเปิดไฟฉายนะคะ เกมนี้จะอยู่ใน Steam นั่นเองนะคะ โหลดฟรีได้เลยนะเกมเนี้ย ไม่เสียตังค์นะ ของฟรีเนี่ยฉันชอบ <laughs> โอเค เราจะต้องเดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็ขวัญว่านะเทคนิคในการหลบผีอ่ะ ก็เหมือนถ้าเราได้ยินเสียงผีเราต้องหยุด หยุดนิ่งๆ แล้วก็ก้มหน้า ไม่ต้องเปิดไฟ ถ้ามันเปิดไฟเดี๋ยวผีมันเห็น <laughs> เดี๋ยวมันเห็นแล้วมันจะมาปิดตาเรานะ โอเค ตรงนี้วิ่งได้ค่ะ กดชิปเพื่อวิ่งนะคะ ตรงนี้จะยังไม่มีผีนะ อันนี้อะไร โอ้ เสียงนกฮูกอะ มันน่ากลัวจุงเบยอะ โอเค โอเค เราจะ เอ่อ วิ่งไปแบบเงียบๆ เงียบๆหรอ ดูเสียงเท้าสิ ไม่เงียบแล้วแหละ โอเค เปิดไฟดูสักนิดนึงค่ะ ข้างหน้าเป็นไงบ้าง อ่า เดี๋ยววิ่งเปิด <laughs> ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้ เสียงอยู่แถวต้นไม้อ่ะ เออ ไปแล้ว ไม่รู้ท่านผู้ชมจะเห็นหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเกมนี้ก็รู้สึกว่าจะมืดเหมือนกันนะ โอเค เราวิ่งมาได้ไกลพอสมควรแล้วมั้ง ถึงไหนแล้วเนี่ย อุ้ย อย่าสิคะ อย่าสิคะ ไปแล้ว อุ้ย เสียงอะไร อื้อหือ ขนลุกเลย ไปทางขวาแล้วกันค่ะ โอเค โอ้โห โอ๊ย ทำไมอยู่ขวัญก็ขนลุกขึ้นมาวะ ให้ตายสิ ก็เคยเล่นไปแล้วนะ ทำไมขนลุกขึ้นมาอย่างเงี้ย โอเคค่ะ ในบ้านเราเคยลองไปสำรวจกันแล้ว มันไม่มีอะไรเลยนะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปสำรวจให้ดูหลังหนึ่ง มันไม่มีอะไรเลยในบ้านอะ โอเค มีผ้า อุ้ย เสียงตกใจ <laughs> ทำไมเสียงซาวมันแบบว่านะ นะ นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนให้ดูนะคะ ว่ามันไม่มีอะไรจริงๆนะที่บ้านนี้ มันไม่ใช่จุดสำคัญของเกมนี้นะ เกมนี้เขาให้วิ่งหาทางออก ถ้าตรงไหนติดบั๊กให้กดกระโดดนะคะ โอเคก็จะมีเตียงนะคะ เราสามารถมาพักพิงกิงกาย อู้ ตรงนี้มีเตียงเด็กด้วยอ่ะ แสดงว่าต้องมีเด็กอ่ะ บ้านหลังเนี้ย ไปแล้วค่ะ ลงดีกว่า เดี๋ยว โอเค โอ้ย ขนลุกเลย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เรา อ๋อ ตรงนี้จะมีบ้าน เราก็ต้องวิ่งไปทางนี้ถูกแล้ว โอเค เฮ้ย ขนลุกอะ อะไรเนี่ย ไปแล้วค่ะ วิ่ง ไม่นะ ไม่นะ อย่ามีอะไรนะ ไม่มีเด็ดขาด อย่ามีนะ เปิดไฟนิดนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวมันจะมีช่วงที่พี่ปิดไฟตลอด เดี๋ยวคอยดู <laughs> ป่าน่ากลัวมากอะ ลองคิดสภาพตัวเองไปวิ่งในป่าแบบนี้ดิ โอ้ย หลอนตายอะ นี่พูดเลย ในป่ามันมีสิ่งลี้ลับที่เราไม่รู้อีกมากมายนะคะ มันน่ากลัวจริงๆนะในป่า โอเค ถึงหินลูกนี้แล้วก็น่าจะถึงกับโบสถ์นะคะ น่าจะถึงที่โบสถ์ โอเค จะถึงจุดที่ยากแล้วนะคะ เพราะว่าผ่านจากโบสถ์ไปมันจะเล่นยากขึ้นนะ โอเค ขวัญเตรียมปิดไฟไว้ก่อนเลยได้ปะวะ <laughs> โอเคค่ะ อุ๊ย เออ ใครมาปิดปี๊ดแถวนี้ ไปแล้วค่ะวิ่ง เฮ้ย เสียงมันหลอนมากอะ ขอมองพื้น <laughs> ขอมองพื้นดีกว่า ตรงข้างหน้านี่เป็นรูปปั้นนะคะ นี่เป็นรูปปั้น ไปแล้ว เฮ้ย เสียวอ่ะ โอ้ย โอ้ย ตรงนี้มีหุ่นเนาะ แล้วมีทางแยกอะ ไปซ้ายดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย ยืนนิ่งๆนะคะ ได้ยินเสียงอะไรคะนั้น เฮ้ย ทำไมขวัญขนลุกอะ วิ่งดีกว่า อืม โอ๊ย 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 โอ๊ ยเฮ้ย โอ้ โอ้ย อุ้ยขนลุก <laughs> ไอ้บ้า โอเคเอาใหม่ค่ะ โอเคค่ะ เรามาถึงตรง โบสถ์กันอีกแล้วนะ มันเป็นตรงที่เล่นยากที่สุดอะ ผ่านโบสถ์ไปปุ๊บมันเล่นยากเลยอะแบบว่า <laughs> มันมันจะอ่อนมากอะคือคือมันมันจะน่ากลัวมาก โอเคค่ะ เราจะพยายามไปกันแบบเงียบๆแล้วกันเนาะ เดินธรรมดาดีกว่า เฮ้ย อย่านะ อย่า อย่าทำร้ายฉัน อย่าทำร้ายฉันนะ เอ้ย มันมาแน่เลยอะ ไปแล้วค่ะ ตอนนี้ผ่านรูปปั้นไปแล้ว โอเค โอเค ก้มหน้ามองพื้นได้ไหมอะ <gasps> อ้าว อะไรเนี่ย แล้วมันเดินมาอย่างไกลอ่ะ นี่พูดเลย มันต้องไปเริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งใหม่อะค่ะ คือตายปุ๊บคุณต้องไปเริ่มต้นหนึ่งใหม่วิ่งมาใหม่ <laughs> โหดร้ายจัง อ่า ไม่อยากผ่านบทนี้ไปเลยอะ ขอเดินปิดไฟแล้วกันค่ะ อย่านะ อย่านะ ไม่เอานะ หนูไม่อยากตายนะ หนูอยากไปไกลๆก่อน หนูจะวิ่งออกจากป่านี้ให้ได้อะ อย่ามาทำร้ายหนูนะอุ๊ อย่านะ ไม่เอานะ เสียวเสียวเสียว โอเค ตอนนี้ผ่านรูปปั้นไปแล้วนะคะ โอ้เมื่อกี้เราผ่านรูปปั้นมาได้นิดเดียวเองนะตาที่แล้วอะ โอ้ยเสียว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  ไม่เอานะ อือฮะ อือ โอเคค่ะ ผ่านหุ่นหุ่นหุ่นไปแล้ว อย่า อย่านะ อย่า อย่า อย่าทำร้ายหนูนะ ไปแล้วค่ะ ตอนนี้วิ่งป่าราบแล้วค่ะ โอ้ยขนลุกอะ อะไรวะ ดนตรีมันน่ากลัวมาก เล่นคนเดียวแล้วมันขนลุกอะ อุ๊ย ไม่ อย่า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  เฮ้ย เฮ้ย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  อย่านะ อืม เลิกเล่นดีกว่านะขนลุกอะไม่ไหว ก็ถ้าเกิดใครนะคะอยากรู้ว่าต่อไปเป็นไงนะคะก็ลองโหลดไปเล่นกันดูได้นะคะเกมนี้ก็เป็นเกมที่ฟรีนะคะอยู่ใน Steam นั่นเองนะคะโอเคสำหรับวันนี้พี่ขวัญไปก่อนดีกว่านะคะบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บ